สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ได้โอกาสเพราะว่ารอจังหวะมาค่อนข้างพอสมควรเพราะไม่มีเครื่องมาให้ ซ่อมกันเลย มีหลายคนถามเรื่องการเปลี่ยน ลูกปืน เปลี่ยนยังไงเครื่อง OS 46 OS 55ครับเครื่องตัวนี้ลูกปืนมันดังครับ เวลาสตาร์ทแล้วลูกปืนมันจะมีเสียงดังค่อนข้างพอสมควรกอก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  เดี๋ยวเรามาดู การถอดเปลี่ยนนะครับ บางคนอาจจะเคยทำแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เคยทำเดี๋ยวลองดูเทคนิคการถอดเปลี่ยน ไม่ยากครับ บางคนมองว่ายากแต่จริงๆมันไม่ยาก เดี๋ยวถอดทุกอย่างนะครับใช้ ปัจแจหกเหลี่ยมเบอร์ 2.5 ถอดทุกอย่างถอดคาบูถอดท่อถอดทุกอย่างให้เหลือแต่เสื้อ นะครับถอดทุกอย่างออกที่เป็นยางทุกอย่างถอดออกหมดฝาหลังถอดออก ฝาหลังตรงนี้ก็ถอดออก คาบูถอดออกให้เหลือแต่ตัวเสื้อล้วนๆนะครับให้เหลือแต่ตัวเสื้อล้วนๆแล้วเดี๋ยวเราจะเอาลูกปืนออกนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการ ถอดข้างในครับ เนี่ย ถอดปลอกนะครับเวลาถอดปลอกใส่ปลอกสังเกตนะครับ ปลอกจะมี mark อยู่ เนี่ยมันจะมี mark อยู่ เวลาถอดใส่ ดึงออกมาเลยครับ แล้วเวลาใส่เข้าไปเนี่ย mark มันจะมี mark อยู่ที่ช่วง เห็นไหมมันจะมีเดือยอยู่ นี่การถอดก้าน เอาจังหวะเขี่ยเลยครับ แกนเครื่อง ลูกปืนที่หลายคนถามนี่ครับปัญหาจากที่เจอมา บางคนบอกว่าลูกปืนตัวหน้าเอาออกยังไงลูกปืนตัวหลังเอาออกยังไงลูกปืนตัวหลังอยู่ข้างในนี่ฮะลูกปืนตัวหลังเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ลูกปืนตัวในเขาเรียกลูกปืนหลังตัวนี้ลูกปืนตัวหน้า อย่างที่ทราบมาบางคนเขาใช้วิธีงัดเอาเพราะว่าคิดว่าลูกปืนมันเสียแล้วทำอย่างนี้ถามว่าเอาออกบางคนบอกว่าออกได้ออกได้ครับแต่มันมีผลเสียกับ กลัวเสื้อจะช้ำ เนี่ย เดี๋ยวมีเทคนิคการถอดออกครับ ทุกอย่างออกมาแล้วนะครับจะเหลือแต่เสื้อ กับลูกปืนล้วนๆเดี๋ยวมาดูนะครับ เผาครับ ง่าย ความร้อนจะไปมีปฏิกิริยาทำให้ออกถามบางคนเนี่ยออกไอเคาะเนี่ยไม้ มาเคาะ เคาะครับ เคาะเป็น10 ทีก็ไม่ออก มาดูขั้นตอนการเผาเสื้อเพื่อเอาลูกปืนออกนะครับ ที่ถามหมอแล้วป๋องเบียร์เอาไว้ทำอะไร เนี่ยแอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์เดียวกับที่เราใช้ล้างเครื่องนะครับ เครื่องเมื่อกี้ที่ถอดผมยังไม่ได้ล้างแต่ผมจะถอดลูกปืนก่อนแล้วเดี๋ยวล้างทีเดียว ใส่พอประมาณครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ไม่ถึง1 นาทีก็เอาออกนะ ไฟติดครับ แช่เลยครับ แช่ไว้ครับ ออกไหมฮะ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ ออกมาง่ายๆครับไม่ต้องคิดมาก ง่ายๆทำแบบนี้ครับใช้เวลาประมาณ1 นาทีพอครับ1 นาทีหรือ1 นาทีแล้วเพราะถ้าลูกปืนมันติดเยอะ ลองเผาพอประมาณสักครึ่งนาทีแล้วเคาะดูครับแล้วไม่ออกอีกสักครึ่งนาทีให้ไฟ พยายามเอาด้านที่เป็นลูกปืนเข้าฮะให้เปลวไฟเข้าแค่นี้ครับส่วนตัวหน้านี่ไม่ยากเลยครับถ้าตัวในออกแล้วตัวหน้าเรากระทุ้งจากข้างในมาได้ครับ เนี่ยเราจะกระทุ้งออกมาได้ ตัวหน้าไม่ยากหรอกครับเพราะยังไงลูกปืนมันเราตอกมาได้จากข้างในแต่ตัวกลางนี่แหละครับตัวหลังที่เขาเรียกลูกปืนตัวหลัง แต่ตัวกลางในลูกปืนตัวหลังเนี่ยครับ เวลามันอยู่ในเนี้ยถ้าไม่เผามันจะไม่ออก นะครับนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆการเอาลูกปืน เครื่อง O.S 2 จังหวะนะครับ4 6 5 5 2 5เนี่ย นะการล้างชิ้นส่วนเครื่องนะครับ นี่ผมเอา น้ำนี่ไม่ใช่น้ำนะครับแอลกอฮอล์ครับ ล้างกันเลยครับแอลกอฮอล์แช่ แอลกอฮอล์ดีที่สุดครับ ทุกชิ้นแช่แอลกอฮอล์เลยครับ แช่แอลกอฮอล์ครับและถู บางคนบอกล้างเบนซินบางคนบอกล้างน้ำมันก๊าซแอลกอฮอล์ครับเพราะปกติสูตรของน้ำมันที่ใช้กับไนโตรมันเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ใช้ละหุ่งก็ผสมแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อย่างดีเขาเรียกแอลกอฮอล์ 100% นะครับ บางคนถามผมบอกพี่แอลกอฮอล์ล้างแผลไม่ใช่นะครับแอลกอฮอล์นะครับ ดูให้ดีนะครับ แอลกอฮอล์ 100% นะครับ เย็นมือดีครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูการใส่ กันต่อมาต่อครับได้ลูกปืนมาแล้วนะครับ ลูกปืน O.S 4655 ถ้า46รุ่นใหม่กับ55นี่ขนาดจะเท่ากันเลยครับ นี่ครับเบอร์ลูกปืน นะ เบอร์ลูกปืนนะครับ692 6902 LL EE 3 ZZ ถ้าเราไปซื้อลูกปืนตามร้านแบริ่งใหญ่ๆเขาจะมีขายครับ ไม่ต้องสั่งของศูนย์ก็ได้ครับของศูนย์ราคาค่อนข้างจะสูงมาก นี่ชุดถึง300 บาท เห็นไหมฮะลูกปืนตลับลูกปืนจะมีฝาครอบ ถ้าเป็นตัวหน้านี่ฮะจะไว้ข้างหนึ่งเอาออกข้างหนึ่งนะครับ ส่วนตัวในเห็นไหมฮะตัวในของเก่าจะออกหมดตัวนี้จะเป็นกรอบยาง ใช้ไขควงเล็กๆหรือมีดก็ได้ครับงัดออก งัดออกฝาในก็จะแยกกับลูกปืนนะจะเหลือไว้ข้างหนึ่งครับเพื่อจะปิดด้านหน้านะปิดด้านหน้ากันฝุ่น แต่จะเห็นใหม่ๆจะเห็นจระบีตรงนี้จระบีหล่อลื่นเวลาเราใช้กับน้ำมันไนโตรเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปเป็นตัวละหุ่งที่ผสมหรือว่าพวกน้ำมันที่ผสมละหุ่งอะไรพวกนี้มันจะเป็นตัวหล่อลื่นให้อยู่แล้วตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งตัวหลังฮะตัวหลังเขี่ยออกตัวรุ่นนี้มาเป็นยางฮะเป็นซีลยาง นี่เป็นซีลยางบางรุ่นจะเป็นซีล เหล็กกับซีลยาง เอาออกเลยครับ เราจะเห็นจระบีข้างในครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใส่นะครับการใส่นะครับ ตัวหลังถ้าเราใส่เข้าไปเฉยๆเนี่ยฮะเราใส่เข้าไปนะครับมันจะไม่เข้าหรอกครับ เนี่ยพอเราใส่เข้าไปมันจะไม่เข้าในร่องของมันแล้วเอาไม้ไปตี หรือจะเอาอะไรไปดันเนี่ยมันจะทำให้ลูกปืนช้ำครับ ตัวหน้า มันจะแข็งครับใหม่ๆคักเป๊ะไซส์ ตัวหน้าไปไหนละ ตัวหน้า ผมจะใส่อย่างนี้นะครับ นะ ใส่เข้าไปกับแกนของเครื่อง ใส่เข้าไปกับแกนของเครื่อง นะ มันยังไม่สุดใช่ไหมครับ ทำให้มันสุด ในคลิปเดี๋ยวผมจะตัดสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่ออีกทีนึงเอาสั้นๆเอาที่เข้าใจหลักๆขันนะครับ มันจะดันครับเนี่ยฮะขันไปเรื่อยๆมันจะดันให้ลูกปืนเข้ากับมันเองครับ แบบนี้เราไม่ต้องตอกครับเดี๋ยวมันจะพาลูกปืนตัวในเข้าเรียบ สนิท นะมันจะดันเข้าไปเลยครับ เราขันแกนเครื่องเข้ามาเลยครับเดี๋ยวพอมันตึงเราก็เสริมเข้าไปอีกถอดมาเสริมไป ฟรีแล้วครับ พอมันตึงต้องเอาออกครับเพราะว่ามันสุดแต่ว่าลูกปืนยังเข้าไม่สุดแต่น้ำหนักที่เราขันตรงนี้ไม่พอแล้วครับน็อตมันสุดแล้ว เราต้องเอาออกแล้วเดี๋ยวเรามาเสริม หัว นะฮะ นี่เราใส่เดือยเข้าไป ใส่ โอเค ใส่เข้าไปใหม่ ขันอีกนิด มันจะลงของมันเองนะครับเห็นไหมมันดันแกนขึ้นมาลูกปืนตัวหน้าจมแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกปืนตัวหน้าเรียบสนิทแล้ว นี่เหลือลูกปืนตัวในอีกนิดเดียว นะครับขันให้สุดตึงพอตึงมันก็จะเรียดครับเนี่ยมันจะเข้าของมันเลยครับ ไม่ต้องไปตอกครับ การตอกลูกปืนลูกปืนก็จะเสีย เครื่องก็จะช้ำเนี่ยตึงนะครับนี่ตึงมือผมแล้วนะฮะ เนี่ยตึงเหมือนเราขันใบพัดปกติเลย เนี่ย สุดแล้วครับ ทีนี้เราคลายออก นะลูกปืนตัวหน้าเรียบแล้วครับ ลูกปืนตัวหน้าเรียบสนิท ตัวใน เห็นไหมครับ เสมอเลย เสมอขอบในเลยครับนี่ครับเทคนิคการใส่ ลูกปืน ถ้าเราใส่แล้วเราไปตอกยังไงก็ไม่เข้าครับ แบบนี้ครับดีที่สุด ไม่ช้ำไม่เสียทีนี้เรามาประกอบเครื่องกัน นะครับทีนี้เรามาใส่ ก้านใส่ลูกสูบใส่ฝาสูบใส่ทุกอย่างครบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวประกอบแล้วเราไปติดเครื่องกัน ทีนี้ดู หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดเครื่องกันเดี๋ยวผมจะสอนตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าติดเครื่องแล้ว อาจจะใส่ไว้นิดเดียวเดี๋ยวอาจจะไม่มีเวลาทำคลิปให้ดู ถ้าคนที่ไม่ใช้เครื่อง2จังหวะนานๆเนี่ยครับปัญหาที่จะเจอก็คือลูกปืนจะแห้ง ภายในเครื่องเวลาเหมือนอย่างเราใส่น้ำมันบินใช่ไหมครับใส่น้ำมันบินเสร็จแล้วหลังจากบินเสร็จแล้วดูดน้ำมันออกทีนี้น้ำมันในเครื่องก็มีในที่ค้างอยู่ในเครื่องก็มีพอสมควร เทปากท่อออกน้ำมันออกมันจะมีแต่ถ้าเราทิ้งไว้หลายๆวันทิ้งไว้เป็นเดือนเนี่ยครับน้ำมันในเครื่องจะแห้ง พอน้ำมันในเครื่องจะแห้งมันก็จะทำให้ คราบน้ำมันลูกปืนแห้งไปด้วยและจะเกาะกันเป็นสนิมครับการดูแลนะครับนี่ฮะละหุ่ง สดๆละหุ่งที่ยังไม่ผสมแอลกอฮอล์นะครับ เปิดปากคาบูครับอยู่หัวลำก็เปิดปากคาบูครับ เทน้ำมันใส่ อย่างของผมส่วนใหญ่ผมใช้หลอด พอสมควรครับ ถ้าไม่ใช้เลยเก็บเครื่องเลยใส่เยอะๆก็ได้ครับยิ่งใส่เยอะยิ่งดีไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าได้เดี๋ยวก่อนบินเราจะเทออก นะครับ แล้วหุงสดๆมันเหมือนน้ำมันหล่อลื่นอยู่แล้วครับมันจะเข้าไปในคาบูปิดปากคาบูเขย่าเครื่อง มันจะไหลเข้าไปเกาะลูกปืนเกาะอะไรข้างในเนี่ยครับแล้วทีนี้เก็บเครื่องไว้ครับเป็นเดือน2เดือน3เดือน เครื่องจะไม่แห้งครับ แล้วก็ ผ่านหน้าเครื่องวันไหนก็เอามาหมุนใบพัดทีนึง ให้ลูกปืนทำงานเนี่ยฮะหมุนใบพัดเล่นเก็บเครื่องไว้ หมุนใบพัดไว้หรือถ้าไม่ใช้เลยห่อใส่ลังไว้ห่อใส่กล่องไว้ใส่น้ำมันห่อถุงไว้ น้ำมันละหุ่งใส่ไปเยอะๆที่อยู่ในเครื่องนี้ไม่ไปไหนครับ มันเหมือนสารหล่อลื่นอยู่แล้วครับแล้วเวลาเราจะใช้เราก็เทออก นะเราก็เทออกมันจะไหลออกมาทางปลายท่อ เพราะเวลาเราใส่น้ำมันเข้าไปตัวน้ำมันมันจะไปผสมกับเนื้อละหุ่งที่ยังค้างอยู่มันไม่มีปัญหากับเรื่องการติดเครื่องอยู่แล้วครับแต่ถ้ามากมันอาจจะติดเครื่องไม่ติดเราก็ต้องเทออกก่อนครับ นี่ฮะ การดูแลเครื่องภายในลูกปืนไม่ให้มันดังบ่อย ไม่ให้มันเป็นสนิมเร็ว ก็ต้องใส่น้ำมันละหุ่งเนี่ยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปติดเครื่องกันครับ
Ikaw kasi
เสียงเงียบ เสียงสโลว์เครื่องเงียบ ลูกปืนใหม่ใส่หัวเทียนใหม่ด้วยครับ ติดสบายสบายง่ายๆโอเคนะครับ